ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ค่ะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of Justice นะครับผม อ่า วันนี้ขออนุญาตมาพูดนะครับสำหรับการจะลงดันอูหยางในอูหยางนอกที่ใกล้จะเปิดตรงนี้เต็มที่นะครับ ใช่ครับหมียังไม่ได้ลงเลยครับ เพราะยังไม่ว่างครับ เดี๋ยวมีคนกัดอีก <laughs> โอ้หมีทำอยู่ต้องห้าเกมตอนนี้เหนื่อยทำไม่ทันหรอกครับ อ่ะ นี่ดูดันวีรบุรุษครับ ตอนนี้เห็นว่าใช้เวลาอีกแค่ สิบสอง วันเท่านั้นในการปลดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆควรจะเตรียมตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอเอ่อถึงเวลาแล้วค่อยเตรียมตัวไม่ทันการนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าอีก สิบสอง วันปลด เพราะฉะนั้นหมีขออนุญาตแนะนำการทำค่า status แต่ว่าคลิปคราวที่แล้วบอกไปแล้วใช่ไหมค่าจุดสังหาร หนึ่งพัน โจมตีภายใน สามพัน บวก อ่า แล้วก็เป็นในส่วน เอ่อ ค่าเจาะเกราะ อ่ะทำอะไรยังไงบ้าง อันนั้นเพื่อนๆสามารถไปดูได้ว่าทำยังไงเพิ่มยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแนะนำก็คือการประเมินค่าความสามารถของตัวเรานั่นเองว่าเราขาดอะไรไปนะครับ อ่ะเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนลงมาเห็นไหมเนี่ยโจมตีภายในเนี่ยเขาเอาแค่ประมาณ สองพันหกร้อย ก็คือผ่านแล้วครับ อย่างของหมีนี่อันนี้หมีไม่ได้ buff ก็ สองพันสี่ร้อย ถ้า buff ก็ประมาณเกือบๆ สามพัน นะครับประมาณนี้ อ่ะเรามาดูนะครับถ้าโจมตีท่าเห็นป่ะอันนี้หมียังอ่อนอยู่ อันนี้หมีต้องไปเพิ่มอีกสามร้อยเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเห็นไหมครับสี่ร้อยสิบสี่ซึ่งเราสามารถกดดูได้นะมันจะมีบอกอยู่แล้ว อ่ะต่อไปค่าความแม่นยำเห็นป่ะตอนนี้หมีสามร้อยห้าสิบห้าต้องประมาณหกร้อยสี่สิบสามถึงจะโดนบอสทุกดอกอ่ะกดดูได้ครับเห็นป่ะอัตราการเจาะเกราะป้องกันอัตราการเจาะเกราะเอ่ออัตราความแม่นยำเห็นไหมครับตอนนี้จะได้อยู่แค่นี้เพราะนั้นเราต้องเพิ่มครับ ไม่งั้น damage ก็จะหายไปบางส่วนแค่นั้นเองอ่ะต่อไป damage จุดสังหารก็คือคีนั่นเองนะครับก็ทำตามอ่ะของตอนนี้ของหมีหมียังไม่ได้ buff ไง เอ่อได้อยู่เท่าไหร่วะหนึ่งพันถ้าเกิดหมี buff ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แต่ว่าเขาบอกว่าเราใช้แค่แปดร้อยยี่สิบเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็พยายามเอาทำค่าพวกนี้ให้ balance ให้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นค่าพวก เอ่อมีเจาะเกราะเลยนะอ่ะลืมบอกเจาะเกราะเลยนะครับเจาะเกราะเห็นป่ะเขาบอกว่า อ่าขั้นต่ำคนหกร้อยมีเจ็ดร้อยหกสิบแปดคือผ่านเกณฑ์แล้วไอ้พวกต้านทานบอสไม่เป็นไรถ้าเป็นสายโจมตีตัดไปครับเราเน้นอย่างเดียวคือสายโจมตีก็คือโจมตีเจาะเกราะโจมตีธาตุครับแล้วก็ความแม่นยำแล้วก็จุดสังหารเราเน้นแค่ประมาณสี่จุดนี้ก็เพียงพอแล้วไอ้พวกต้านทานบอสเสริมเอ่อต้านทานบอสเอ่อพลังถึกอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยเป็นเป็นในส่วนพวกแทงแต่ของเราเนี่ยเป็นสาย damage เราก็ต้องเล่นอย่างนี้แค่นี้ครับจบแล้ว อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเพิ่มเติม เดี๋ยวมีขออนุญาตเพิ่มเพิ่มพูดเพิ่มเติมหน่อยนะครับอันนี้จะเจาะลึกว่าเดี๋ยวมันจะมีเป็นเซตใส่เป็นเซตนะครับแล้วก็การเปรียบเทียบแต่ละสายอันนี้เครดิตคุณเอ่อ Technical Boy นะครับ เอ็ม ดี เอ็ม อันนี้เขาเป็นแอดมินบอร์ดด้วยนะเนาะอ่า ก็อันนี้เอ่อให้เครดิตนะครับ เอ่อมีเห็นว่าเขาเอามาลงค่อนข้างดีมากแล้วทำให้ผู้เล่นอ่านแบบเข้าใจง่ายนะครับอ่าปัญหาต่อโลกแตกของผู้เล่นนะครับไม่รู้จะเล่นสายไหนดีเห็นว่าวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับก็ คืออย่างช่วงตอนแรกเนี่ยมันจะมีสายการเล่นอยู่สามสายการเปรียบเทียบแต่ละสายอ้าวสายกายภาพเจาะเกราะไปเลยก็คือแบบเน้นๆไปเลยใช่ไหมครับเป็นสายที่มีเพดานดาเออ damage สูงที่สุด ยิ่งค่าจุดสังหาร critical เยอะเจาะเกราะมากเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับ สายโจมตีธาตุ damage เสถียรเล่นง่ายแต่จะทำของง่ายกว่าในบางกรณี สายผสมเล่นได้แต่ damage อาจจะไม่สุดทาง เหมือนสาย pure ถูกไหมเพราะว่าสายผสมมันก็คือแบบในหมีหมีมองว่าสายผสมมันคือผู้ผู้เล่นเล่นช่วงแรกมากกว่าที่ยังไม่สามารถไปสุดสักสายได้เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถหา op ดีๆได้ถูกไหมครับผู้เล่นส่วนใหญ่จะเป็นสายผสมโดยบังเอิญตามดวงที่เกลือนะครับประมาณนี้อ่ะต่อไปวิธีการตัดสินใจเลือกสายนะพลังภายในดูอันนี้เป็นหลักเพราะใช้ทรัพยากรในการทำเยอะสุดนะครับอ่ะเช็คของเราสายธาตุอ่ะสายกายภาพเจาะเกราะถ้า option เน้นไปที่เจาะเกราะเพิ่มพลังโจมตีจุดสังหารนะครับอ่ะต่อไปเอ่อประเด็นมันคืออยู่ที่ระบบหินนี่แหละว่ามันไปทางทิศทางไหนครับเราก็ต้องดูว่าอะไรเราขาดเราก็ไปทำเน้นทางนั้นทางด้านนั้นแค่นี้ครับหมียังไม่มีทองสักอันเลยเนี่ยมันอยู่ที่พวกนี้แหละว่าเราได้มาเนี่ยเป็นออฟอะไรอย่างรองเท้าก็จะเป็นพวกเจาะเกราะจุดสังหารใช่ไหมก็เอาแบบสรุปง่ายๆคือตอนตอนนี้เราอาจจะต้องเล่นผสมไปก่อนไงแต่ว่าเดี๋ยวหลังๆเนี่ยมันจะมีเซตอ่าใส่เป็นเซตครับมันจะทำให้เราทำเซตง่ายมากเราก็สามารถที่จะไปสายแรกได้ถูกไหมก็จะเป็นสายคีแบบ damage แรงๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นปะทุกอย่างมันก็จะอยู่ที่อ่าระบบหินเห็นไหมอุปกรณ์สวมใส่นะครับอ่าแล้วก็แก่นวิชาหรือเข็มทิศดารานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบเข้าใจกันตรงนี้เลยเห็นไหมว่าด้วยเรื่องการเลือกสายนะครับระหว่างโจมตีกาย versus โจมตีธาตุ versus สายผสมผสานนั่นเองนะครับเนี่ยถ้าเกิดแบบสายกำลังภายในแบบจ๋าๆเลยเห็นไหมก็จะเป็นเจาะเกราะไปเลย critical แล้วก็โจมตีธาตุไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากรูปจะเห็นได้ว่าเจาะเกราะเยอะสุดดังนั้นก็ควรจะไปเล่นสายโจมตีกายเห็นปะอันนี้มันอยู่ที่ option ไงที่เราหาได้เท่าไหร่เราก็ควรไปเล่นสายนั้นแค่นั้นเองครับเนี่ยตัวอย่างหินเห็นป่ะมันก็จะเป็นหินกายภาพธาตุธาตุธาตุกายภาพ พี วี อี กายภาพ ซึ่งซึ่ง <laughs> หินทองหมียังไม่มีสักอันเลยจะสงสัยหมีเป็นคนที่ซวยจริงๆวะก็ประมาณนี้แหละครับอ่ะอนาคตเห็นไหมครับก็จะมีอุปกรณ์ชุดที่มีคุณสมบัติเป็นทั้งสีม่วงและสีฟ้าซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับสีของชุดไปในเอ่อแยกระหว่างสายโจมตีกายภาพและสายโจมตีธาตุนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองดูได้เห็นป่ะถ้าเราเล่นใส่ผสมเห็นไหมก็โจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกเจาะเกราะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถ้าเกิดเป็นเซตฟ้าก็โจมตี สองพัน อ่าถ้าเกิดเซตม่วงก็เจาะเกราะถึง สามพัน ไปเลยนะครับก็เดี๋ยวรอในอนาคตนะครับก็ค่อยทำไปเห็นป่ะเข็มขัดเกาะแขนเพิ่ม critical เห็นป่ะอนาคตมันจะมีของใส่บวกเยอะมากครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายแต่ว่าตอนนี้ก็เล่นผสมไปก่อนเพราะว่าค่อนข้างทำยากอย่างเอาของหมีก็ได้เห็นป่ะหมียังไม่มีไอ้นี่เลย <laughs> หินทองสักอันเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับอ่ะตัวอย่างการจัดเซตอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางไปสายโจมตีกายภาพอ่าเซตฟ้านะครับอ่าเซตข้างล่างเป็นเซตม่วงคือถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะเป็นเป็นภาษาจีนไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวตอนพอมันเข้าเสร็จเพื่อนๆก็ดูรูปร่างหน้าตาเห็นป่ะแล้วก็ดูแค่ค่าพลังแค่นี้ก็รู้แล้วครับหนึ่งห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ สายโจมตีธาตุเซตฟ้านะครับ แล้วก็เซตม่วง แล้วก็สายผสมเหมือนว่าฟ้าสองม่วงหนึ่งคือว่าเซตผสมนั่นเองนะครับ ก็มีข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ หลักๆที่หมีจะสื่อก็คือว่าเดี๋ยวดันอูหยางวีรบุรุษมาแล้วมันยากครับ คือลงกับบอทก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดลงเป็นปาร์ตี้ก็ยิ่งต้องแน่นใหญ่เลย ไม่งั้นเขาตรวจเยอะครับ ไม่งั้นเขาเล่นไม่ผ่านเขาก็เสียเวลาใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่กะว่าจะลงบอทแบบหมีก็อย่างที่บอกครับ เราทำคุณสมบัติตรงนี้ เอาแค่เอาเอาแค่ step แรกนะทำคุณสมบัตินี้สายโจมตี Attack เกินตามนี้ อ่า สองพันหกร้อย เห็นป่ะ ค่าโจมตีเกินตามนี้ เจาะเกราะเกินตามนี้ อ่าทำลายโล่เกินตามนี้ โจมตีธาตุเกินตามนี้ ความแม่นยำเกินตามนี้ จุดสังหารแค่แค่นี้ยังไงก็ลงกับบอทผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคือถ้าเกิดเพื่อนๆผ่าน status พวกนี้หมดแล้วเนี่ยเท่ากับว่าเพื่อนๆดึงประสิทธิภาพออกมาสูงสุดแล้วของสายโจมตีใช่ไหมในระดับเลเวลประมาณนี้ถูกไหมทีเนี้ยต่อให้เพื่อนๆจะไปลงดันครับบางทีเอ่อเขาบอกว่าเฮ้ยไปเช็ค damage ให้ผมดูหน่อยนะเพื่อนๆก็ยิงหุ่นไล่กาเสร็จถ่ายรูปไปเขาดูโอ้นายผ่านเกณฑ์เข้าตี้เราเลยไวๆอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีผลไงเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็น damage เพื่อนๆยิงบอสเบามากเอาอย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เน้นค่าที่มันตรงกับเราใช่ปะ มีนะบางคนพลังเยอะมากเลยหกหมื่นสามอะแต่ว่าเขา เขาโจมตี สองพัน อย่างเงี้ยนะเจาะเกราะสองร้อยใช่ไหมทำลายโล่น้อยอย่างเงี้ยโจมตีธาตุเพิ่งสองร้อยใช่ไหมความแม่นยำสามร้อยอย่างเงี้ยจุดสังหารสองร้อยต่อให้เขาพลังเยอะกว่าเรา damage ก็ไม่ผ่านไงถูกไหมแค่นั้นเองครับที่ที่สำคัญคือเราต้องทำให้ถูกสายมันก็แค่นี้ครับจบเรียบร้อยอันนี้มีรวมเรื่องเซตในอนาคตให้ดูด้วยเนาะเผื่อใครที่แบบ เอ่อกำลังงงว่าเฮ้ยมันทำเซตทำอะไรก็เดี๋ยวรออัปเดตอนาคตแต่ว่าตอนนี้ให้โฟกัสตรงจุดที่เราขาดก่อนครับประมาณนี้นะอ่ะก็ขอให้คนเล่นเกม Sword of Justice อย่างมีความสุขคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับแฟชั่นนะว่าอย่างเซตของหมีเอาหมีใส่แต่ของฟรีหมดเลย เดี๋ยวบอกให้ว่าทำยังไงฟรีชุดสวยด้วยนะไม่จำเป็นต้องแบบเออไปเติมเงินเติมอะไรนะครับแต่ก็เติมให้เขาหน่อยก็ดีนะอ่าจะได้แบบสนับสนุนเกมดีๆให้อยู่กันนานๆอ่าแล้วเจอกันนะครับผม